ก็โดนเลดบ้านแตก
อาคาเอ้ยอะคาเดมี่มีลี่นะพี่วันนี้
ใช่เหรอ
โดนไป3-1แล้วตอนนี้
ใช่เหรอ
อาคาโดน ใช่
กากยังอะใครอะแก๊งเชียร์แก๊งอะไร
VG วินเจนวินเจนใช่วินเจนตัวย่อ
VG
VG สีฟ้าฟ้าพี่ฟ้า
อ๋อเหรอ
ฟ้าสดใสอ่ะ
เขาเอาจังวะ ตอนนี้มึงให้อะไรคือ tier หนึ่งในแฟมโย
อืมมรสุมพี่
นอกจากมรสุมเลย
STR
ATR เขามีรี่บ่อยปะ ATR
ก็ ไม่บ่อยพี่ไม่บ่อยเพราะว่าแก๊งเขาแข็งไงไม่มีใครอยากเล่นด้วย
เอาเหรอ
ใช่แข็งแข็งผมโดนไป5-1อ่ะ
โอ้โห
ล่าสุดเลยเพิ่งเล่นเลย
เหรอ
ใช่ใช่
วันไหน
แอดปืนก็ประมาณ3 วันก่อน4 วันก่อน
ใครตึงที่ปืนเขาตึงหรือใครตึง
ปืนก็ได้อยู่นะพี่คมอยู่นะปืนคมอยู่
เหรอ
ไปกลางเขาแข็งด้วย หรือเปล่าวะ ปืนเออน่าจะปืนน่าจะคม
ปืนมันจุดเปลี่ยนไม่ใช่หรอปืนมันคือตัวแบกของทีมอยู่แล้วนี่แพทเนี่ย
ใช่ผมมันไฟกลางมันไฟแรกนะพี่ผมยิงให้ไม่ครบอ่ะ เพราะสุดท้ายมันก็เล่นตัวยืนกันนะพี่มันก็แพ้แพ้แล้วโดนดึงศพแบบไวจัด
อ่า
ใช่ ถึงปืนเรามันจะทำดีขนาดไหนอะพี่แต่ถ้าไฟกลางแม่งแพ้มันก็ทำให้ไฟแพ้มันเกินขึ้นมายาก
อ่าอ่า แต่มันเบรกแบบว่าพวกตัวแปลกได้นะถ้ามีปืนอะ
ใช่ใช่ใช่แต่ไม่รู้ไงพี่ตัวไหนแม่งรุ่นเนี้ยจะ แต่ที่ผมแพ้ก็มีมรสุมซีเคท แซซีอะพี่แซซีกับ STR
อ๋อ
แต่เรียวยังไม่ได้เล่นแพ้อยู่แค่สามเกม
ไปแล้วเซริวอ่ะไอ้เหี้ย เซริวมันยังอยู่ปะนะ
ไม่ค่อยเห็นนะ เห็นอยู่สองสามคน แต่ชุดแก๊งเดินไป
ไอ้เต๋มันออกมาแล้ว
อ้าวเหรอ
เออเต๋ออกเซริวแล้ว
ไม่รู้ ตอนแรกผมก็ไม่ชื่อน้องมัน
ขุดดินไหมมึงจะดูรัดหรือมึงจะดูขุดดินล่ะเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รัด5 ทุ่มไปคุยกับไอ้เหี้ยเป็ดไปแล้วว่าจะลงแล้วมันตอนแรกกูตี 1อะวันนี้กูอาจจะเล่นเกมสักแป๊บหนึ่งนะ เล่นเกมสักแป๊บหนึ่งเล่นเข้าแฟมหลักเพราะว่าวันนี้ผมมารวมคนแฟมหลักแล้วจะ เข้าไปเล่นแฟมหลัก รวมคนแล้วก็หาคนอาจจะต้องเลื่อนไปวันพรุ่งนี้ละเพราะว่ารัดมัน ไอ้เหี้ยมันเดือนละครั้งอ่ะแล้วช่วงการรีรอบแรกมันสนุกอ่ะ ก็ต้องแอบเล่นก่อนเพราะว่ารัดมันเดือนละครั้งครึ่งเดือนละครั้งอ่ะก็ต้องเอารัด
ใช่ใช่ใช่
ตอนนึงบ่อยเอกก่อน เออ VP อะไรน้อง
แบบนี้ตัวมันหนึ่งเดือนแค่ครั้งเดียวรีล้างโลก
เอ็ก มึงทำได้เลยปะ ได้ไหมเนี่ย
ได้ยิน
มึงเล่นไหมเนี่ย
ทำได้นะ
ทำให้หน่อยเดี๋ยวทำให้หน่อยเดี๋ยว เดี๋ยวโอนตังค์ให้
เดี๋ยวนี้มันถูกแล้วเดี๋ยวนี้มัน10
เหรอ
เหรียญมันได้ทุกเซิร์ฟเลย
เออทำให้หน่อยทำให้หน่อย ต้องรัดเด้ต้องรัดเด้ เดี๋ยวบอยปอนเข้า TS แป๊บหนึ่งเดี๋ยว TS เดี๋ยว ยังไง รอ พร้อมแล้ว วันนี้นัดคนไปด้วยแฟมหลักไอ้เหี้ยโว้ยต้องเลื่อนอีก เซ็ง เฮ้ยแชทว่ากูจะลงทุนกับเส้นผมดีไหม ไอ้เหี้ยมันการเล่นหุ้นน่ะมึงว่าจังหวะไหนมันควรลงวะไอ้เหี้ยแต่ตอนนี้น่าจะยังป่ะ สัตว์ <laughs> หรือว่าซื้อกระจกดีเก็บเงินซื้อกระจก ลงทุนกับกระจก กระจกนี่น่าสนใจนะ เก็บเงินซื้อกระจกทีเดียว แต่วันนี้ไปทำงานนะปล่อยน้องทำงาน เผื่อเบสอยากเล่นเหรอไปชวนน้องมาก่อนเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
เวท
ครับลุงครับ
วันนี้มีรัดตี้40 คนเผื่อสนใจ2 ชั่วโมงบ้านแตก เผื่ออยากเล่น
แต่มีเกมอีกเกมหนึ่งที่สนุกเหมือนกันนะครับพี่
อะไร
นั่นคือเกมอะไรอาเธอร์
เป็นไนท์รีเบิร์
เฮ้ยเห็นแล้วจะโหลดตามไปเล่นอยู่
ลิงก์ยับลิงก์
มันจริงนะพี่มันนะผมนั่งเล่นกันหมดเลยนะพี่
มันจริงนะ
มันจริงนะพี่แล้วภาพสวยด้วยนะพี่
กี่วัน
นานผม
นาน
ยาว
โอเค
โอเคโอเคโอเค
มาครับ
งั้นต้องโหลดรอยเลยนะแล้วจะกระทืบมึงอ่ะ ได้ไหม
ได้
มันมี PVP นะ
มีหรอ
มีนะมีนะ
ไม่รู้ว่ามาหรือยังแต่มี
ไม่เวล8คือซัดไปเลยใช่ถ้ามีเพื่อน
อืม
ไอ้ลิงก์อยู่ปักหมุดนะพี่ลิงก์ปักหมุด
วันพรุ่งนี้เซิร์ฟหลักนะน้องวันนี้ทำงานกันไปก่อนพรุ่งนี้เซิร์ฟหลัก หากระทืบคนดีกว่า
ครับผม
มาถึงเข้าไปก็เดินเลยนะบอกว่า JK เปิดทำการ
เดินโยก
เดินโยกเลย แต่ถ้าอยากนัดมานะวันนี้น้องถ้าใครอยากเล่นเบส
ครับได้ครับลงได้ครับ
โอ้ยหลักพี่วินซื้อ200พี่ซื้อ800กว่าตอนนี้เหลือ40วันนี้มีร้านแต่ชวนไอ้เป็ดเขาเตรียมมา พรุ่งนี้เซิร์ฟหลักครับงั้น เซิร์ฟหลักเลื่อนไปพรุ่งนี้ได้ไหมถามแชทได้ไหม เซิร์ฟหลักเลื่อนไปพรุ่งนี้ได้ไหม ที่หลักคนหายเยอะไหมโหไอสัตว์ JK ตอนเนี้ยโอ้โหน่าจะ15น่าจะ15คนน่ะไอ้เหี้ย15 15มีให้เห็นน่ะ แต่ว่าพวกก็คือผมอาจจะเข้าไปก็คือเตรียมตัวเล่นนี่แหละแล้วก็หาคนไง ใครที่อยากเข้า JK วันพรุ่งนี้เจอกันเซิร์ฟหลักนะครับ จะมีการคัดคน โดยผมเอง เดินแรงเลยใครอยากเล่นกับ JK เดินเลยเดินแบบโยกอะตัวโยกอะ เซิร์ฟหลักน่าจะเป็นคนเล่นกับเราเยอะนะ แต่ตอนนี้กู lag อย่างวะไอ้เหี้ย lag เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ lag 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 lag
เอสฮัลโหลพี่เอส
ว่าไงน้อง
เย้พี่ว่าไง
สถิติบ้านแตก2 ชั่วโมงเหรอเอาดีๆ อ่ะกูถามจากใจจริงเลยทำให้กูอยากเล่นไหมอ่ะแบบว่าเข้าไปเนี่ยแตกไหม
คือพี่ แตกพี่
ประวัติศาสตร์ที่มึงเคยลงมาเคยครั้งไหนที่ไม่แตกไหม
ไม่มีพี่วันแรก
ไม่มีเลยเหรอ
แตกใช่ไม่มีเลยผมเล่นมา2-3 เดือนแล้วอะตั้งแต่เล่นกับพี่ครั้งนั้นนะก็เล่นมายาวๆอ่ะไม่เคยแตก
ก็คือรอเล่นตลอด
ใช่แตกทุกวันวันแรกอ่ะ
เหรอ
ใช่พี่
เชี่ยนี่แหละและคิดว่ารอบเนี้ยเราจะกู้ได้ไหม
มี40 คนอ่ะพี่วันเนี้ย
ไม่แล้วเคยครั้งก่อนนี้ก็คือ40ไหมหรือว่าไม่คือวันนี้ประวัติศาสตร์
ไม่ วันนี้ประวัติศาสตร์เลยพี่วันนี้40
40 คน
ใช่
ตัวแบกใครไอเป็ด
ก็มีพีมีไอซอง
เฮ้ยซองมาด้วยเหรอ
ไอซองแล้วก็มีตี้เสี่ยวตี้เสี่ยวนี่คือพวกช่างไฟฟ้าช่างอะไรของคนไทยเลยพี่แบบพวกช่างป้อมปืนเลยระบบไฟแคนเสี่ยว แล้วก็มีแคนLA แคนเลดพี่ของคนไทยมาอีก16 คน
ก็คือมาอยู่ในตี้เดียวกัน
อยู่ในแคนเดียวกันพี่แคนเดียวกัน
อ๋ออยู่ในแคนแต่ว่าไม่สร้างบ้านที่เดียวกัน
สร้างใกล้ๆกันเลยอ่ะ
สร้างใกล้ๆกันแต่ว่าไม่บ้านคนละหลัง
หลัง
แล้วบ้านอยู่ บ้านเราเนี่ยก็คือ บ้านเดิมไหมหรือเปลี่ยน
มันต้องเปลี่ยนเป็น จากที่ประสบการณ์ที่เล่นมาพี่มันต้องเป็นบ้านแคมป์ก่อนพี่แล้วค่อยบ้านหลัก
อืม
ถ้าทำบ้านหลักไม่ทันพี่
แล้วบ้านแคมป์แบบมึงนี้ถือว่าได้แคมป์ไหม
ก็เคยรับ raid ประมาณ100 200 ลูกอะเอาอยู่พี่
ไม่บ้านแคมป์ที่มึงเคยสร้างอ่ะที่เราสร้างกันอ่ะประจำอ่ะที่เป็นบ้านหลักของเราอ่ะ
ไอ้บ้านโง่นั่นนะพี่
โอ้ยมึงอย่าพูดดิเฮียหลังนั้นทำให้กูอยากเล่นด้วย
เอาไม่อยู่พี่หลังนั้นอะ
ใช่หรอ
เอาไม่อยู่
ทำไมอ่ะ
มันไม่รอดพี่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันคือมันเหมือนจะหนานะพี่แต่มันไม่หนานะ